สวัสดีค่ะ สวัสดี ชาวเมืองยางนะคะ หลังจากห่างหายไปนานมากเลยไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็ น้องก็จะมารีวิวกระเป๋า ใส่เครื่องมือช่างนะคะ เพราะว่า หลังจากโควิดรอบสองนี้แล้วก็ น้องแสงน้อยยังไม่ได้ไปให้บริการตัดผม ฟรีนะคะ ก็ เป็นการเตรียมจะไปออกรบตัดผมฟรีตามหมู่บ้านนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะตัดผมกับน้องแสงน้อยก็เชิญได้นะคะ ที่หมู่บ้านรัตนาค่ะ นี่นะคะ กระเป๋าใบนี้สั่งมาจาก Lazada นะคะ เพิ่งจะได้มาค่ะ ชอบมากเลย ซึ่งมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมาก มันเหมาะสำหรับผู้หญิงด้วยนะคะ ผู้ชายก็ได้นะคะ เราจะมารีวิวว่ามันเปิดยังไงกันนะคะ ว่ามันมัน มีอะไรพิเศษเนาะ มันเหมาะสำหรับการ เดี๋ยวน้องแสงน้อยให้ชมใกล้ๆนะคะ มันเหมาะสำหรับการออกไป ทำงานนอกสถานที่แล้วก็ไปให้บริการตัดผมฟรีอะไรอย่างนี้นะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนที่ฝึกใหม่ๆ แล้วออกรบออกหน่วย นะคะนะคะ มันก็จะเป็น ดูแล้วมันมีสองสีนะคะนี่แล้วก็น้องแสงน้อยจะชอบสีนี้ก็เลยเลือกมาสีนี้ ซึ่งมันก็สั่งมา รวดเร็วมาก สั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้เลยค่ะ มันตกใจมากเลยว่า โอ้โหได้แล้วเหรออย่างเงี้ย เออ มันไวจากเดิมเคยสั่งแล้วมันไม่ไวแบบนี้นะ นี่นะคะ ขอบขอบมันก็จะเป็นอลูมิเนียมค่ะ ตามแบบนี้นะคะ ขอบขอบมัน แล้วก็รูปข้างหน้ามันก็จะเป็น BARBER นะคะ มีกรรไกรแล้วก็มีหวีเนาะ ขอบขอบ มันก็จะมี แบบว่า กันกระแทกหรือว่ากันลายด้วยนะคะ นะคะ เยี่ยมมากๆเลยชอบชอบค่ะ อันนี้มันก็จะเป็น กันกระแทกหรือว่ากันลายนะคะ เวลาเราไปวางอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ หิ้ว เหมาะสำหรับการหิ้วออกไปนอกสถานที่นะคะ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยวน้องเสือน้อยจะมาเปิดดู เปิดให้ชมนะคะ นี่นะคะ มันจะมีข้างบนมันจะตั้งรหัสมาให้เราแบบนี้ ให้ดูใกล้ๆ รหัสมาให้แบบนี้ ซ้ายและขวาจะเหมือนกันนะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราเราก็จะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เราก็จะใช้แบบนี้นะคะ ตัวปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่มข้างๆนี้นะคะ มันจะมี สองปุ่มนะคะ แล้วก็ เราก็ ที่แรกนะไม่รู้กดยังไงก็ไม่ออก เนื่องจากว่าเราเป็นผู้หญิงเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก ก็กด เอ๊ะ ตัวนี้มันกดได้หรือเปล่านะ กดยังไงก็ไม่ออก หรือว่า ต้องตั้งรหัสใหม่ ทำยังไงก็ไม่ออก แล้วก็ไปงัดตัวนี้งัดงัด มันก็ไม่ใช่ นี่ พอลอง กด แบบนี้ปุ๊บ นี่มันออกเลยค่ะ ว้าว ชอบมาก นี่นะคะ ปิด เวลาเราเปิดนะคะ เวลาเราเปิดเราก็จะ ดึง ดึงออกมา แบบนี้ หรือว่าดึงทีละข้างก็ได้นะคะ ตึ๊บ ตึ๊บ เวอร์ <laughs> แล้วทีนี้ พอเราต้องการล็อกนะคะ เราก็ แค่หมุนรหัสตัวนี้ อันเดียว มันเปิดไม่ได้แล้วค่ะ แต่ข้างนี้ไม่ได้ล็อกนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบหมุนรหัสนะคะ มันยังเป็นรหัสตัวเดิมอยู่เลย ข้างนี้ก็จะเปิดได้ ข้างนี้ก็จะไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราไป และเราก็ หมุนอันนี้เหมือนกัน หมุนตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ ล็อกและค่าเรียบร้อย เป็นอันว่าป้องกัน ไม่ให้เครื่องมือหายนะคะ มันช่วยได้นะคะ แล้วก็ สะพายไปต่าง สถานที่ต่างๆได้นะคะ สวยงามชอบมากเลยค่ะ ให้ดูมุมมันก็จะเป็นประมาณนี้ ความกว้างของมันก็จะประมาณ เดี๋ยวนะ น้องแสงน้อยจะวัดแขนให้ดูนะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ สอง แล้วก็ ความกว้างของมันนะคะ ประมาณนี้ ความยาวของมันจะสองนี้ความกว้างของมันจะประมาณนี้ เย่ และทีนี้เราจะให้ดูข้างในนะคะ น้องแสงน้อยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า ต้องไปออกรบ ตัดผมฟรีให้บริการ ตามหมู่บ้านแล้วนะคะ ทุกวันพุธกับวันอาทิตย์นะคะ แล้วแต่จังหวะว่าน้องแสงน้อยจะว่างวันไหน น้องแสงน้อยก็จะไปให้บริการตัดผมฟรีนะคะ ซึ่งไม่ได้ไปมานานแล้วก็ พอจะได้ไป ก็มันก็จะถืออุปกรณ์ไปลำบากหน่อย ก็เลยหาซื้อกระเป๋าตัวนี้มาค่ะ ช่วยได้เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างในมันนะคะ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะคะ เปิดรหัสก่อนเนาะ เมื่อกี้เราล็อกไว้ โอเค นี่ก็ เปิดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเค นะคะ เปิดแล้ว น้องแสงน้อยก็จะเตรียมอุปกรณ์ใส่ไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยมาก อุปกรณ์ก็ สามารถเอาไปได้หมดเลย นี่นะคะ แบตเตอเลี่ยน รวมกันทั้งหมดมีอยู่น้องแสงน้อยมีอยู่แบตเตอเลี่ยน สี่อันนะคะ เดี๋ยวน้องแสงน้อยจะให้ดูยี่ห้อที่น้องแสงน้อยใช้ประจำนะคะ และใช้ดีมากนะคะ แบตเตอเลี่ยนนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยดีกว่า นี่ เห็นชัดไหมคะ นี่มันเรียบร้อยมากเลยค่ะ นี่ แล้วแบตเตอเลี่ยนของน้อง แสงน้อยตอนที่ใช้นะ น้องแสงน้อยก็จะเก็บไว้ครบหมดเลย ตั้งแต่ตอนที่เรียนมาแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่เป็น เริ่มเป็นช่างแล้วนะคะ เป็นช่างแล้วก็ ก็ยังเก็บอุปกรณ์ไว้ค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ เหมาะสำหรับ เห็นชัดไหมคะ ยี่ห้อนี้นะคะ เหมาะสำหรับการฝึกหัด หัดตัดผม barber นะคะ มันไม่เบามากแล้วก็ไม่หนัก มากนะคะ ตัวนี้จะดีมาก เหมาะสำหรับการ นักเรียนที่ฝึกนะคะ แล้วก็ ตัวหนึ่งนะคะ โอ้ กัตโต้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะ ฟันเขาจะคมมากนะคะ คมมากแล้วก็สามารถที่จะตัดผม หนา และยาวได้แบบสบายเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้ดีมาก รู้สึกว่าจะซื้อมาพันห้ากว่าบาทมั้งคะ ตัวนี้ใช้ดีค่ะ แบตเตอรี่มีสายนะคะ มีสาย โอเค แล้วก็น้องแหมน้อยมีอะไรมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ นี่ สุดท้ายแล้วตัวที่ใช้ดีมาก นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ จะคมมากเลยค่ะ สั่งซื้อมาตั้งแต่ตอนเริ่มตัดผมใหม่ๆนะคะ สั่งซื้อมาจาก พี่ๆ YouTube นี่แหละค่ะ ที่มีชื่อว่าด้าพาเบอร์นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ กันขอบดีมาก คมมากเลยนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะ เตรียมพร้อมไว้ เดี๋ยววันพุธ หรือวันอาทิตย์ได้ออก ไปตัดผมให้บริการตัดผม ในหมู่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่ทุกท่านก็ ผมน่าจะยาวกันหมดแล้วนะคะ จะให้ดูอุปกรณ์นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยไหมคะ พอมีกระเป๋า พอมีกระเป๋าใบนี้แล้วจบข่าว จบทุกเรื่องเลย จบทุกการ ซุ่มซ่าม <laughs> ที่แบบกัน ความขี้ลืม แบบว่าจะลืมนู่นนี่นั่นลืม ทุกอย่างนะคะ ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาปิดนะคะ เออ ปิดแล้วนะคะ ปิดประ ล็อกแล้วนะคะ จึ๊บ โอเค จบ จึ๊บ โอเค จบ ให้ดูได้ สวยมากเลยค่ะ ชอบ นี่นะคะ ขอบขอบก็จะเป็นสีทองนะคะ รหัสเขาก็จะตั้งมาให้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็น เลขเก้าแล้วก็ตรงตรงกลางจะเป็นเลขศูนย์ศูนย์เนาะ ที่ร้านเขาตั้งมาให้นะคะ สั่งได้ไวมากค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้เลย ตกใจเลย นี่ค่ะยี่ห้อนี้นะคะใน Lazada นะคะ อ๋อรู้สึกว่าแปดร้อยกว่าบาทนะคะแต่รวมค่าส่งแล้วก็ รวมค่าส่งแล้วก็ เก้าร้อยหกสิบ เก้าบาทนะคะ ดู ก็วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเท่านี้นะคะขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามและ subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแสงน้อยด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปให้บริการตัดผมฟรีในหมู่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่ทุกท่านทุกคน ก็น่าจะรอเราอยู่นะคะเพราะว่าช่วงโควิดนานแล้วเนาะ ไม่ได้ไปตัดกัน แล้วก็จะได้ไปเจอเพื่อนๆทุกคนและให้บริการอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ